ด่วนจ้าวลู่ซือถูกหามเข้าสู่โรงพยาบาลหลังจากถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Almost Lover ส่งผลทำให้ซีรีส์นั้นหยุดถ่ายทำกระทันหัน โดยเรื่องราวนะผมมันเกิดเหตุขึ้นที่หางโจวเจียงหูและสถานที่ถ่ายทำของซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งจุดนี้ผมก็เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมเช่นเดียวกัน แต่ล่าสุดนะครับผมได้มีข่าวช็อกที่ว่าทางจ้าวลู่ซือนั้นได้ถูกพบว่าอยู่ในสภาพนั่งรถเข็นและถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลและในขณะเดียวกันบัญชีเวยปัวของทางจ้าวลู่ซือนั้นก็ได้ถูกปิดตัวลงกระทันหัน โดยได้มีแถลงการจากทางทีมงานนะผมว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมทีมงานของทางจ้าวลู่ซือนั้นได้ออกแถลงการว่าเธอนั้นมีอาการป่วยกระทันหัน และต้องเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาล โดยในขณะนี้ก็ผมอยู่ในระหว่างการพักฟื้นตามคำสั่งของแพทย์ และจำเป็นที่ต้องทำการหยุดกิจกรรมการทำงานทั้งหมดชั่วคราว โดยซีรีส์เรื่อง Almost Lover นะผมได้เริ่มถ่ายทำตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม และคาดว่าจะถ่ายทำเสร็จในเร็วนี้ แต่ต้องหยุดชะงักลงเป็นเวลา สิบ วันหลังจากเหตุการณ์จ้าวลู่ซือ มีรายงานนะผมว่าจ้าวลู่ซือนั้นมีอาการไม่สบายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม และในขณะถ่ายทำต้องใช้ออกซิเจนช่วยหายใจ ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนั้น เธอนั้นจำเป็นที่ต้องทำการนั่งรถเข็นเข้าสู่โรงพยาบาล แต่ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับผมก็คือว่า หนึ่ง วันหลังจากเข้าโรงพยาบาลนี้ทางทีมงานครับผมก็ยังคงจัดเตรียมตารางงานให้แก่ทางจ้าวลู่ซือซึ่งทำให้เหล่าแฟนๆนะครับผมไม่พอใจและตำหนิทีมงานไปอย่างมาก และได้คอมเมนต์เชิงประมาณว่าทำไมทีมงานน่ะปฏิบัติตัวราวกับโรงงานที่ใช้งานนักแสดงอย่างหนักเลย โดยได้มีข่าวลือผมว่าปัญหาทางสุขภาพของทางจ้าวลู่ซือนั้นเกิดมาจากการลดน้ำหนักอย่างหนักของเธอนั่นเอง เธอเคยลดน้ำหนักเหลือเพียง สามสิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น เพื่อให้เธอนั้นดูดีหน้ากล้อง โดยในปัจจุบันนะครับผมจ้าวลู่ซือนั้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร หนักเพียง สามสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าต่ำเกินมาตรฐาน สุขภาพของทางจ้าวลู่ซือครับผมเริ่มมีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดในการไปโปรโมทซีรีส์เรื่องเรื่องราวของสาวอัญมณีนั่นเอง โดยแฟนๆนั้นผมได้สังเกตว่าทางจ้าวลู่ซือนั้นได้ผอมลงไปอย่างมากในการถ่ายทำซีรีส์เรื่อง Love Ambition และในซีรีส์เรื่อง Almost Lover นี้นั้นร่างกายของเธอนั้นก็ดูผอมบางจนผิดปกติ โดยสถานการณ์ในซีรีส์เรื่อง Almost Lover ในปัจจุบันนะครับผมยังอยู่ในสถานะหยุดถ่ายทำโดยยังไม่มีประกาศจากทางทีมงานว่าจะทำการถ่ายทำต่อไปหรือไม่ แม้ว่าซีรีส์นี้นั้นได้ถ่ายทำไปแล้ว สอง เดือนก็ตามและใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่ปัญหาสุขภาพของทางจ้าวลู่ซือนั้นก็ทำให้แฟนๆนั้นเป็นกังวลไปอย่างมาก และเรียกร้องให้ทางทีมงานนั้นออกมาชี้แจงถึงสถานการณ์นี้ และให้ความสำคัญต่อสุขภาพของทางนักแสดง ซึ่งภาพที่ทางจ้าวลู่ซือนะครับผมได้สวมเสื้อโค้ทสีน้ำตาลนั่งอยู่ในรถเข็นในสภาพที่เหนื่อยล้าและเรี่ยวแรงนั้นกลายเป็นภาพที่ทำให้แฟนๆนั้นรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก และเป็นห่วงสุขภาพของเธอ โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมก็คือว่าก่อนหน้านี้ผมเคยทำข่าวนะทำคลิปข่าวเกี่ยวกับทางจ้าวลู่ซือเรื่องลดน้ำหนักไปเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ครับผม ซึ่งตอนนั้นนี่ก็ได้มีภาพเปิดเผยมาว่าจ้าวลู่ซือนี่โอ้โหผอมมากเลยนะ ซึ่งตอนนั้นแฟนๆก็กังวลมากแล้วผมเพราะว่าตอนที่ผมทำข่าวตอนนั้นนี่โอ้โหเห็นโครงกระดูกเลยชัดเจนเลยนะผอมจนเห็นซี่โครงอย่างชัดเจนเลยนะ ซึ่งผมก็คิดว่าตอนนั้นนี่โอ้โหก็หนักมากแล้วนะ แต่ในตอนนั้นนี่ผมเชื่อว่าจ้าวลู่ซืออาจจะรอดนะครับผมแต่ตอนนี้นี่เหตุการณ์ณปัจจุบันนี่ดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่แล้ว เพราะว่าทางทีมงานควรจะต้องดูแลให้ดีกว่านี้นะผมผมว่าทางจ้าวลู่ซือนะผมก็ควรที่จะไปดูแลรักษาร่างกายชีวิตสำคัญกว่างานนะครับผมก็เลยเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับข่าวของทางจ้าวลู่ซือ